วงการเกมคึกคัก Ultimate Game จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวเกมมือถือฟอร์มยักษ์ Iris Origin SEA A New Legend Rises อย่างเป็นทางการ ณ ลานอีเดนชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยเกมนี้รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ ตอบโจทย์เกมเมอร์ชาวไทยที่รอคอยกันมานาน ภายในงานเปิดโอกาสให้แฟนเกมได้ทดลองเล่น Iris Origin SEA ก่อนใคร พร้อมทั้งยังมีกิจกรรมมากมายให้ร่วมสนุก นอกจากนี้ยังได้จัดเซอร์ไพรส์พิเศษ ด้วยการเชิญ 2 ดาราอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังปิงนัทมาร่วมสร้างสีสันและกระทบไหล่แฟนๆ อย่างใกล้ชิด การเปิดตัวครั้งนี้ไม่เพียงตอกย้ำความพร้อมของเกมมือถือ Iris Origin SEA ในการเจาะตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังสร้างกระแสความตื่นเต้นให้กับเหล่าเกมเมอร์ไทยที่ต่างตั้งตารอคอย ตำนานบทใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นบนหน้าจอมือถือของทุกคนครับ
การจัดงานในวันนี้นะครับงานแถลงข่าวเปิดตัวเกม Iris Origin SEA นะครับเราก็มีความยินดีที่อยากจะฝากนะครับเกมน้องใหม่นะครับของบริษัท Ultimate Game ครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งเกมที่เรามีความตั้งใจจริง ๆ ที่จะให้บริการอย่างเต็มที่นะครับให้ตอบโจทย์สำหรับผู้เล่นทั้งชาวไทยและ ใน Southeast Asia ครับผม
อย่างเกมตัวใหม่อันเนี้ยค่ะ มันมีความน่าสนใจยังไงที่จะแบบดึงดูดให้ผู้เล่นแบบว่ามาเล่นเกมนี้มากขึ้นเนี้ยค่ะ
บอย
แน่นอนครับ ด้วยตัวเกม Iris Origin นะครับ ก็เป็นตัวเกมนะครับที่ผู้เล่นรู้จักกันมากว่า 17 ปีแล้วนะครับ แล้วด้วยเวอร์ชั่นใหม่นี้นะครับ ทีมพัฒนานะครับอย่างบริษัทโซเกมกับ Ultimate Game ครับ ตั้งใจผลิตคอนเทนต์เพิ่มเติมนะครับ รวมไปใช้การใช้ AI นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ มาทำให้ภาพของตัวเกมอะสวยมากขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยผู้เล่นเนี่ยที่ยังคิดถึงกับตัว Iris Origin นะครับมาเล่นเวอร์ชันนี้จะได้รับประสบการณ์ใหม่นะครับกับคอนเทนต์ใหม่ๆแน่นอนครับ
เห็นว่าการทำเกมขึ้นมาครั้งเนี้ยค่ะ เราได้มีการ collab กับทางเกาหลีด้วย อันนี้อยากให้ช่วยพูดนิดนึงว่าไปมาร่วมงานได้ยังไง
จริงๆ แล้วบริษัท Ultimate Game เองของเราเป็นบริษัทที่เป็น local ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เราก็ได้เฟ้นหาเกมนะครับ โดย คัดผู้พัฒนาเกมนะครับ โดยที่เราได้ไปจับ มือเซ็นสัญญากับทาง Soul M Game นะครับ ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมจากประเทศเกาหลีนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการพัฒนาเกม Iris Origin นะครับ ซึ่ง Iris Origin เองเนี่ยเรียกว่าเป็นเกมที่โด่งดังในอดีต อย่างที่คุณบอยแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ครับเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเกมที่แฟนๆ ค่อนข้างจะ request เข้ามากันเยอะมากๆนะครับว่าอยากจะเห็น Iris Origin ในเวอร์ชันปัจจุบันออกมากันใหม่ ดังนั้นก็คือทาง Ultimate Game เองเราก็จับมือกับทางSoul M Game นะครับเพื่อให้บริการเกม Iris Origin ในภูมิภาค Southeast Asia ครับผม
เห็นว่าวันนี้ได้มีการเปิดเพลงประจำเกมด้วย อันนี้ใครเป็นคนแบบว่าศิลปินยังไงมาร้องไง
จริง ๆ แล้วนะครับก็คือตัวเกมเนี่ยเราในแผนเดิมเราคาดหวังว่าเราจะให้น้องๆทั้งสองท่านนี่แหละร้องให้เรา <laughs> นะฮะแต่ว่าทีนี้ก็คือด้วยตัว demo เองอะไรเองเรายัง prepare ยังไม่ทันเสร็จพร้อม 100%นะครับดังนั้นเนี่ยในเวอร์ชันนี้เราก็ใช้นักร้องของทางฝั่งเกาหลีนะครับแล้วก็เป็น in-house studio ในการแต่งขึ้นนะครับทั้งหมดเป็นการแต่งใหม่ทั้งหมด แล้วก็เพื่อแฟนๆของ Iris Origin เวอร์ชันนี้เลยครับ
งั้นแสดงว่าในโอกาสหน้านี่จะต้องมี การล็อกคิวน้องๆไว้ล่วงหน้าเลยไหมคะ
จริง ๆ แล้วเราคาดหวังอย่างนั้นนะครับ แต่น้องๆนี่คิวทองนะฮะสองท่านนี้คิวทองจริงๆ
โอ้ยินดีมากเลยครับยินดีมากเลยครับ
<laughs> ครับผม
อ่ะถามความรู้สึกเราทั้งคู่บ้าง
ครับ
วันนี้ได้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
คือจริงๆต้องบอกเลยว่าแบบส่วนตัวนะแบบรู้สึกอบอุ่นตั้งแต่แบบ backstage แล้วนะครับ <laughs> แบบจริงๆแล้วพอยิ่งแบบว่ามาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นการแบบ สร้าง community เกมด้วยใจรักจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าผู้เล่นทุกคนที่มาเล่นนะก็จะได้เจอกับ community ที่ดีแล้วก็ได้รับการบริการที่ประทับใจแน่นอน
ส่วนผมเองก็ขอขอบคุณทาง Ultimate Game ครับที่เรียนเชิญพวกเราสองคนมา พวกเราสองคนเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเปิดประสบการณ์
ครับผม
แล้วก็ได้มาดูเกมใหม่ๆ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเล่นแน่นอนครับในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นแล้วก็เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆมาลองเล่นดู
ตุลาคม ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
อย่างเมื่อกี้บนเวทีเราทั้งคู่ได้มีการทดลองเล่นความรู้สึกส่วนตัวเป็นยังไงบ้าง
ชอบมากครับคือตั้งแต่ตอนแรกที่พี่ๆทีมงานเลือกอาชีพ mage ให้นี่คือแบบถูกใจมาก แล้วพอได้ลองเล่นจริงๆแล้ว skill สวยภาพสวยก็เลยคิดว่า มันจะมีแบบแรงจูงใจให้เราอยากจะ up level ต่อไปเพราะว่ายิ่งภาพสวยเราก็ยิ่งอยากจะอัปเกรดตัวละครเราเพื่อให้ได้ skill ที่แบบอลังขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนผมก็ค่อนข้างยากนิดนึงครับ เพราะว่าตัวเราเองเราอาจจะไม่ได้มีความ skill เล่นเก่งเหมือนกับทางนัทแต่ก็เดี๋ยวถ้ามีเพื่อนเก่งๆก็เดี๋ยวให้เพื่อนเก่งช่วยกันแบก <laughs> แล้วก็เรียนรู้จากคนเก่งๆครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากเลยค่ะสำหรับเกมใหม่
มากกว่า
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับ Iris Origin SEA นะครับ ตอนนี้นะครับลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เพื่อไปรับไอเทมพิเศษนะครับ ก็มูลค่ากว่า 35,000 บาทขอโทษนะแล้วก็ สามารถพบกันได้นะครับกับตัววันเปิดเกมวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะครับ หวังว่าก็จะถูกใจผู้เล่นทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ